สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่น่ารักที่ติดตามจูนทุกๆท่านนะคะ พบกับจูนเช่นเคยนะคะ ที่เพจเช็คโปรโมชั่นอีซูซุ by จูนอีซูซุค่ะวันนี้นะคะ ก็จูนมีส่งมอบรถ1คันนะคะ เป็นลูกค้าแฟนเพจนะคะ ดูจูนมาได้ไม่กี่วันนะคะ แต่ว่าอกหักเคสนี้นะคะ บอกเลยลูกค้าอกหักผิดหวังจากการยื่นสินเชื่อแล้วไม่ผ่านจากที่อื่นนะคะ วันนี้ก็ลูกค้ามารับรถแล้วนะคะทำสัญญาเมื่อวันอาทิตย์นะคะ ก็วันอังคารก็ทราบผลเลยนะคะ อนุมัติเลยนะคะ ภายใน 2 วันรู้ผลเลยนะคะ ทุกคนสำหรับพี่ๆที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้จูนด้วยนะคะ กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้จูนด้วยนะคะ เดี๋ยวจูนจะพาไปสัมภาษณ์ความรู้สึกลูกค้ากันนะคะ ให้ลูกค้าเล่าจากปากลูกค้าเองเลยนะคะ ว่ามีความรู้สึกยังไงนะคะ จากที่การที่ผิดหวังมาเนาะหลายครั้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะไปเดี๋ยวไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันโอเคขอบคุณลูกค้าอ่ะถือไว้ก่อน นะแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะหนูชื่ออะไรเอ่ย
ชมพูค่ะ
เอ็มครับผม
คุณเอ็มกับน้องชมพูนะคะอันนี้ก็มารับรถแล้ว
ครับ
รู้สึกไงบ้างคะ
ก็ดีใจมากครับไม่นึกว่าจะผ่าน <chuckles>
<laughs> ไปลองทำสัญญาจากที่อื่นเนาะแล้วผิดหวังเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ
วันนี้มารับรถแล้ว เราทำอาชีพอะไรคะเล่าให้คนดูฟังนิดนึง
ครับ มีเป็นเพาะพันธุ์ปลาครับ
เพาะพันธุ์ปลา
เกษตรกรใช่
เป็นปลาพวกปลาดุกอะไรเงี้ยเนาะ
ปลาดุกใช่ครับเพาะพันธุ์ปลาดุก
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ทำมานานเนาะเป็นธุรกิจครอบครัวทำกันมานานเนาะและนี้ก็อยู่แถวไหนคะโปรโมทได้เลยเผื่อมีใครแถวนั้นอุดหนุน
ใช่ใช่ครับ ก็อยู่คลองสี่ครับเป็นลูกพันธุ์ปลาดุกทุกชนิดเลยครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ
บ่อใหญ่มากนะคะ
<chuckles>
ทุกคนบ่อใหญ่มากเนาะอันนี้ก็เรายื่นไฟแนนซ์กันเนาะก็ทำกันวันอาทิตย์เนาะ
ครับ ใช่
ใช่ค่ะ
ทำวันอาทิตย์แต่ว่าเอกสารยังขาดก็คือเอกสารครบวันจันทร์วันอังคารรู้ผลเลยไวมากใช่วัน
รู้ผลเลยเนาะ
ค่ะไว
เดียว
ไวมากเลยเนาะ
มาก
ครับ
อันนี้พูดถึงการบริการของจูนเป็นยังไงบ้างคะลูกค้า
ดีมากครับแนะนำดีแล้วก็สู้สู้ดันทุกเคสจริงๆครับสู้สู้สุดสุดเลยอะ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ
<chuckles>
คิดไหมว่าเราจะแบบผ่านหรืออะไรมีเคย
ไม่
กลัวไหมอะไรอย่างเงี้ย
พอมันเจ็บมาทีนึงแล้วมันก็เลย
ก็กลัวกลัวไม่ผ่านอีก <chuckles>
ไม่น่าจะผ่านมั้งอะไรเงี้ย น่าจะยากเพราะมันเคยมันมีติด
<laughs>
ใช่
ล่าช้าติดอะไรอย่างงี้ไงประวัติมันไม่ดีครับ
แต่อันนี้เราก็มีปรับจากเงื่อนไขมานิดหน่อยเนาะแต่ว่าในการปรับอย่างที่จูนบอกเราทำเป็นแคมเปญ90
ใช่
วัน
ครับ
เนาะก็คือออกรถไปแล้วก็อีก3 เดือนจะได้ผ่อนเนาะอันนี้ดูจูนมานานไหมคะลูกค้า
ก็พอรู้ผลจากไฟแนนซ์ที่เก่าไม่ผ่านก็เปิดเฟซแล้วมันเจอขึ้นมา
ก็หา
เลื่อน
เองครับ
ใช่ใช่ค่ะ
พอดีนะ
พอดูแล้วก็โทรเลยครับ
<chuckles>
<laughs> ดวงคนเรามันจะได้สมพงษ์มาเจอกันนะคะอันนี้จูนก็ดันจนจบนะก็ดีใจกับลูกค้าด้วยนะคะอันนี้ก็นำรถไปค้าขายในกิจการเนาะ
ใช่ <chuckles> ครับ ครับผม ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
อันนี้ถ้ารีวิวแบบคะแนนเต็ม10ให้จูนเท่าไหร่ดี
ให้เต็ม 100 ได้ไหม
โอ้ยน่ารักจังเลย
ให้ร้อยเลย <chuckles> แกน่ารักมาก
ให้เต็ม 100 เลยนะ <laughs> อันนี้ก็แบบตอนแรกคิดไหมว่าแบบว่าจูนแบบดูจากคลิปไหนคลิปจากที่ว่าไม่ผ่านเหมือนกันใช่ไหม
<chuckles> คลิป ใช่คลิปของที่หน้าเซเว่นอ่ะ
อ๋อหน้าเซเว่นของพี่
ครับที่สี่ประตูสีขาว
ของพี่สีแพรอันนั้นก็อกหักเหมือนกัน
อ่าใช่ ครับ
เนาะก็คิดไหมว่าจูนจะแบบโม้หรือเปล่าแบบอุ๊ยจะดันได้จริงเคยคิดไหม
ก็ทีแรกก็นึกว่ามันน่าจะยากแต่ว่าพอไล่ดูหลายๆอันก็เขาผ่านกันหมดทุกคนอะไรเงี้ยก็เลยมั่นใจก็เลยลองโทรดู
โอเค ก็ขออวยพรขอให้ลูกค้าขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะเฮงๆรวยๆ
ครับ
นะคะ
ครับ
มาพร้อมฝนจริงๆนะคะฝนตกแล้วนะคะทุกคนโอเคอันนี้คุณพ่อขอถามคุณพ่อหน่อย
ครับ
คุณพ่อนะคุณพ่อน่ารักมากคุณพ่อมาด้วยนะคะ
ครับ
พ่อบอกว่าอะไรเลิกมีวันนี้
ใช่ฮะ
อยากได้วันนี้เนาะ
อยากได้วันนี้แล้วก็เป็นลูกค้า ISUZU มาตลอด
โอ้
มั่นใจ
มั่นใจ
มั่นใจในอีซูซุ
หนูถามเลยแล้วกันพ่อทำไมถึงมั่นใจใน
ครับครับ
ISUZU อะคะ
คือมันพูดถึงว่าระบบเครื่องยนต์แล้วก็ระบบการขับเคลื่อนการทรงตัวเนี่ยมันแน่นอนกว่ายี่ห้ออื่น
โอ้มันแน่นอนเนาะ
<laughs> ครับมันแน่นอนกว่า
อันนี้พ่อใช้มาหลายคันแล้วไหมอีซูซุ
หลายคันแล้ว
หลายคันแล้วไอ้เรื่องที่เขาโม้กันว่าประหยัดน้ำมันเนี่ยเพราะว่าจริงไหมอีซูซุจากใช้เอง
ฮะ ก็พูดถึงว่าตั้งแต่ใช้มามันก็ไม่มียี่ห้อไหนที่มันประหยัดเท่าอีซูซุแล้ว
โอ้
นะ
โอเค
มันประหยัดแล้วก็ทน
ค่ะ
แล้วก็การทรงตัวมันดีหมดไม่ว่าถน
มันดีเนาะ มัน
นขรุขระยังไงก็มัน
ค่ะ
ไม่เสียการทรงตัว
เอาอยู่ว่างั้นเถอะแล้วนี่พ่อไม่เห็นรถลูกชายแล้วเป็นไงสวยไหมวันนี้
เอาอยู่ฮะ ก็สวยก็สวย
ถูกใจนะ
<laughs> ถูกใจ
ถูกใจ
ชอบรถสีขาวอยู่
ชอบรถสีขาวอยู่
ค่ะค่ะ
รถมันสีขาวมันสวยเนาะมันเตะตาเนาะขับกลางคืนก็สบายด้วย
ครับ ครับ อ่าฮะ
เนาะ
อ่า
โอเคค่ะคุณพ่อจ๋าเดี๋ยวหนูพาไปดูรถนะคะ
ครับ ครับ ครับ
แคปนะคะแคปตัวเตี้ยแล้วกันนะจุดได้แคปตัวเตี้ยนะคะแคปตัว Z นะคะสีขาวราคารถ 735,000 นะคะลูกค้าถ้าเป็นสีเมทัลลิกพวกสีเงินสีดำจะแพงกว่า 7,000 เนาะอันนี้เป็นดีไซน์แล้วนอกจุนจะดูให้แวบๆเนาะเพราะว่าฝนมันค่อนข้างที่จะตกแล้วนะตอนนี้ โอเคอันนี้ก็เป็นภายนอกตัวรถนะคะทุกคน ดีไซน์ก็คือพูดถึงในรุ่นของเกรดตัวเตี้ยนะคะตัว Z ก็คือจะเป็นตัวท็อปของเกรดตัวเตี้ยเลยนะคะออปชั่นก็คือไม่ต้องพูดถึงเลยใหม่หมดนะคะรอบคันแล้วก็ดีไซน์สวยมากๆเนาะ อันนี้เลขป้ายแดง <laughs> เผื่อลูกค้าเอาไปตีเลขกันเนาะ แต่จนพาชมด้านในรถนะคะด้านในตัวรถเนาะ ภายในตัวรถนะคะเริ่มจากแผงประตูด้านข้างนะคะถ้าตัว Z เนี่ยอย่างที่บอกมันจะเป็นเบาะหนังทั้งหมดนะคะแล้วก็มีปรับมุมมองกระจกเป็นไฟฟ้านะคะทุกคนปรับได้เลยเนาะอันนี้ฟิล์มจุนก็จะติดมาให้ลูกค้าเป็นด้านหน้า40ด้านข้าง60นะคะเป็นมาตรฐาน นะคะตัว Z นะคะที่พวงมาลัยนะคะจะมีปุ่ม multifunction ทั้งสองฝั่งเลยนะคะซ้ายขวานะคะนี่เป็น cruise control นะคะส่วนนี้จะเป็นปรับ multifunction ฟังเพลงเบาเสียงเพลงได้รับสายโทรศัพท์ได้เนาะ หน้าจอตรงนี้นะคะจะเป็นหน้าจอ MID 4.2 นิ้วนะคะบ่งบอกสถานะการทำงานของตัวรถทุกอย่างนะคะ ในส่วนของหน้าจอ DVD นะคะก็จะเป็นหน้าจอขนาด 7 นิ้วนะคะเป็นจอสัมผัสรองรับทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto เลยนะคะทุกคน แอร์ก็จะเป็นจะเรียกว่าเป็นแอร์มือหมุนนะคะในแบบนี้เนาะ พี่ประภาสสวัสดีค่ะ ส่วนเกียร์นะคะตัวนี้เป็นเกียร์ manual นะคะ6 speed นะคะทุกคนดีไซน์เกียร์ทั่วไปถ้าเป็นตัว Z ก็จะเป็นดีไซน์แบบนี้เลย เนาะ ด้านล่างนะคะจูนแถมล็อกเบรกล็อกคลัตช์ตัดสตาร์ทล็อกอะไรให้ลูกค้าเรียบร้อย เนาะ เป็นเบาะหนังนะคะทั้งหมด แคปนะคะก็จะเปิดจากทางด้านข้างตรงนี้นะคะลูกค้า นี่ อันนี้ก็จัดแต่งมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะพูดถึงรุ่นนี้นะคะถ้าใช้เงินดาวเริ่มต้นก็อยู่ประมาณ 40,000 ประมาณนี้นะคะลูกค้า ล้อแม็กนะคะตัวนี้เป็นล้อแม็กนะคะ two-tone นะคะ ดีไซน์หรูๆแบบนี้เลยนะคะตัวนี้นะคะตัวยาง215 70 R16 นะคะถ้าเรียกง่ายๆก็คือเป็นล้อขอบ16นิ้ว นะคะ ดีไซน์ตัวนี้ก็คือตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะรถรุ่นนี้นะคะหรือรถรุ่นไหนนะคะก็ inbox หาจูนได้เลยนะคะในรุ่นของตัวเตี้ยนะคะก็ยังมีในรุ่นของ Cab S นะคะ Cab S ก็มีนะคะ Cab S ก็คือตอนนี้รถแน่นมากนะคะในรุ่น Cab S นะโปรโมทไว้หน่อยดาวเริ่มต้น 19,999 บาทนะคะจบตามโปรเลยนะคะลูกค้าถ้าไม่มีติดแบ็คลิสต์ไม่มีผ่อนล่าช้า นะคะเดี๋ยวจูนจะเตรียมไป ส่งมอบรถนะคะลูกค้าแล้วก็พาลูกค้าไหว้แม่ยานางนะคะก็นี่ก็คือ เตรียม ดอกไม้นะคะ ดอกไม้ให้หมดแล้วค่ะแล้วก็มีขวัญถุงให้ลูกค้านะคะเป็นงบพนักงานเอง เนาะ อ่ะก็โอเคนะคะฝากพี่ๆเพื่อนๆ ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะที่ติดตามจูนนะคะทั้งทุกช่องทางเลยนะคะทั้งทางแฟนเพจ TikTok หรือว่า YouTube นะคะก็สำหรับใครนะคะที่มี plan อยากออกรถนะคะก็สามารถติดต่อสอบถามจูนได้นะคะจูนยินดีตอบทุกคำถามนะคะตอนนี้นะคะแคมเปญนะคะก็ดาวเริ่มต้นนะคะใช้เงินออกรถเพียงแค่ 19,999 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าก็สามารถเป็นเจ้าของรถ ISUZU ได้แล้วเนาะใน 19,000 เนี่ยก็จะมีด้วยกัน3รุ่นนะคะก็จะมีเป็นตอนเดียว Cab A ไอตอนเดียวตัว S นะคะแล้วก็ Cab S แล้วก็ Highlander ยกสูง LDA นะคะมี3รุ่นนะคะสถานการณ์โควิดแบบนี้เนาะเราต้องหารถเอาไปใช้งานนะคะเอาไปใช้ส่วนตัว หรือทำมาค้าขายหรือว่าจะทำไปส่งเคอรี่ Lazada นะคะลูกค้าจุนนำรถออกไปใช้งานในกรณีนี้เยอะมากนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะที่อยากนำรถออกไปใช้งานก็ติดต่อสอบถามพูดคุยกับจูนได้นะคะยินดีตอบทุกคำถามของลูกค้าเลย เนาะการซื้อการทำสัญญาก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ขอแค่ลูกค้านะคะมีอาชีพที่ชัดเจน นะคะก็มาพูดคุยกันเนาะ เรื่องของแบ็คลิสหรือผ่อนล่าช้าไงก็ลองเข้ามาปรึกษากันดูได้ก่อนนะคะ ถ้ามันพอมีทางแก้ไหนได้บ้างจูนก็จะหาทางออกให้ลูกค้าเนาะ เอามาลองพูดคุยกันก่อนง่ายๆแล้วกันนะคะแต่ว่าถ้ายิ่งไม่มีประวัติบูโรอะไรพวกนี้จูนรับประกันเลยว่าผ่านแน่นอนฝากกดไลค์กดแชร์หน้าจูนมันจะเต็มจอหน่อยนะเพราะว่า ไม้เซลฟี่นะคะ หรือว่าขากล้องเนี่ยแบตหมดนะคะ แบตหมด น่าจะเต็มๆหน่อยนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงจูนก็จะเตรียมไปปล่อยส่งมอบรถลูกค้าแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะพยายามมาบ่อยๆ มาเรื่อยๆนะคะ ทุกคนจะได้ ไม่ลืมหน้ากันเนาะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ เป็นห่วงนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ฝากทุกๆท่านนะคะ ดูแล สุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเนาะรักษาสุขภาพโควิดค่อนข้างน่ากลัวนะคะ ตอนนี้ก็จูนฉีดวัคซีนแล้วนะคะทุกคน <laughs> ลูกค้าที่จะเข้ามาในโชว์รูมส่วนใหญ่ที่โชว์รูมจูนตอนนี้ก็คือฉีดวัคซีนกันครบเกือบหมดแล้ว เกือบทุกคนแล้วเซลล์ทุกท่านอะไรเงี้ยเนาะทางโชว์รูมจูนค่อนข้างปลอดภัย ท่านใดที่อยากเข้ามาที่โชว์รูมมาชมรถหรือมาจองมาทำสัญญากับจูนนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ จูนฉีดยาแล้ว <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวขอลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ไลฟ์สดหน้านะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย